มาได้อะไร โอ้โหทิชชู่เปียก
คิตตี้
โอ้ยแล้วก็ได้ เป็นตัว ได้อะไรอีกหมดหรือยัง 1,000 บาทนะ มีอีกไหม สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องพิมรี่พายนะคะกล่องใหญ่เลย
กล่องใหญ่เลยค่ะ เป็นกล่องสุ่ม 1,000 บาทนะคะ อีกหนึ่งกล่องนะไม่ได้สั่งมา2กล่องนะคะทุกคนแต่ว่าคนละช่วงเวลากันนะคะกล่องที่2เพิ่งมาถึงนะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าแม่เนตรได้อะไรบ้างนะคะสำหรับกล่องสุ่ม 1,000 บาทของพิมรี่พายนะคะอ้าวเดี๋ยวคลิปนี้กล่องนี้แม่เนตรจะเปิดแล้วก็ให้น้องสุ่มหยิบมานะคะ บุญเดี๋ยวแม่เปิดนะแล้วเดี๋ยวหนูมาสุ่มหยิบอ่ะลูก
โอเค ไม่เอาคุณหยิบพ่ออีกเหรอ
หยิบมาเลย เปิดนะคะ เปิดแล้วนะ โอเคแล้วหนูไปหยิบมา อ่ะไปหยิบมา แบบแม่ไม่ดูว่าได้อะไรบ้างเอาไปหยิบมาเร็ว มาได้อะไร บับเบิ้ลเหมือนเดิม
นี่ก็ เฮ้ยมีตุ๊กตาด้วย
หยิบมาได้อะไรบ้างมีตุ๊กตาด้วยเหรอรอบนี้ หยิบมาเลย
นี่
หยิบมาเลยค่ะได้ตัวโอ้โหอย่างแรกเป็นตุ๊กตาน้องหยิบอันนี้มาก่อนเลยเป็นตุ๊กตาโดเรมอนนะคะน่ารักมาก
อันนี้คุณไปเล่น
เสร็จจบ
กับแม่คิตตี้
โอเคโชคดีที่มีเด็กนะทุกคนนี่มีลูกนะคะได้เป็นตุ๊กตาโดเรมอนนะคะ หัวจะเป็นแบบนี้นี่เป็นแอปเปิลนะคะไปหยิบมาอีกลูกไปหยิบมา ชิ้นที่หนึ่งนะคะได้นี้หยิบมาเลยหยิบมาเลยเอากระดาษมาก่อนเลย มีกระดาษนะคะนี่
นี่
แบบนี้ โอเคเอาหยิบมาไปหยิบมา แม่คว่ำไว้แม่ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างเอามา มาม่านะคะอูด้งหมูสับนะคะทุกคน
มีรถติดด้วย
แล้วก็ได้ตัวนี้นะคะพะแนงหยิบมาเลยลูก
อันนี้มันยาวๆนี่มันเบนๆอ่ะอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นแบนๆอันนี้ยาวๆ
โอเค <laughs> จะยาวจะแบน
นี
ก็คือ่ข้าวแกงพะแนงไก่
อันนี้ ได้เพื่อนแม่คิตตี้
โอ้ยแล้วก็ได้ เป็นตัวนี้นะคะเป็นชุดนอนเหรอเป็นยังไงเดี๋ยวมานี่แกะดูน้องหยิบมาเลยหยิบมาเลยได้อะไรอีกว้าวเป็นลาย น่ารักชุดนอนเมโลดี้นะคะทุกคนโอ้ไม่ได้ใส่ได้นะตอนนี้นะ
อันที่คุณหยิบมามันหนักมาก
กล่องเหรอลูกโอ้เป็นชุดนอนนะคะนี่
อ๋อนี่กางเกง
โอ้ไม่ได้ได้ชุดนอนด้วยอ้าวแล้วก็เป็นกล่องนะคะกล่องใส่อะไรเอ่ย
อ๋อของใส่อาหารตอนที่ไปสระน้ำอ่ะจะได้กินสระน้ำหลาย
เอาสระน้ำนะคะเป็นกล่องนะคะ ทุกคนเป็นลายลิขสิทธิ์แบบนี้นะคะนี่ หยิบไปเลยค่ะน้องหยิบมาเลยลูกหยิบมาเรื่อยๆเลย ไม่เน้นความไว้นะไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะต่อไปเป็นอะไรเนี่ย เครื่องดูดสิวนะคะนี่เป็นเครื่องดูดสิวนะเดี๋ยวเราจะลองใช้ดูด้วยนะคะ ตามกล่องนี้เขียนไว้ 239
เดี๋ยวเราจะลองใช้ดู เหมือนกับเครื่องดูดฝุ่น
ดูดสิวก็ดูดฝุ่นดูดเหมือนกันใช่ไหมคะเอาหยิบมาเลยค่ะลูกได้อะไรอีก
โอ้ย
โอ้ได้เอาอันนี้เคยได้แล้ว เคยได้ตอนกล่องสุ่มของใช้นะคะ อันนี้เป็นกล่องพลาสติกใส่ อาหารนี่แบบพับได้4 ชิ้นนะคะ อ่ะหยิบมาอีกค่ะ ได้อะไรอีกหมดหรือยัง 1,000 บาทนะ มีอีกไหม ทิชชู่โอ้โหทิชชู่ในตำนานคือ
อันนี้ทิชชู่เปียกแต่อันนี้เป็นเล็ก
ได้กันเยอะมากนะคะอันเล็กอันที่นี่แบบนี้ได้เยอะไหม
โอ้นี่
หยิบมาหยิบมา
นี่
ได้เยอะไหมคะโอ้โหได้
สองละสองละ สาม
โอ้ทิชชู่เปียก ได้เยอะมาก
หมดแล้วยังเนี่ย
เอาไว้ใช้ได้ไม่อะไรพกเนาะ
เอา
โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้ สองหมดยังหมดยัง2 4 6 8 10อัน
นะ10 บาทแล้ว หมดยัง
หมดแล้ว
ได้อะไรอีกหยิบมาหมดหรือยัง
โอ้ยแบบนี้เยอะเลยทิชชู่เปียกอะไรก็
ค่ะ อ่ะหนูหยิบมาอีก
นี่ ขน
ได้ขนมนะคะเป็นขนมอะไรเอ่ยโอ้ลูกหมี
ม
อะไรขนมอะไรนะ ขนมหมีน้อยสอดไส้ครีมรสนมนะคะแบบนี้นะอ่ะหยิบมาอีกลูก1 2 3 4 5 6
นี่กุ้ง
7 10นะคะ อันนี้เป็นอะไรอะกุ้งเหรอ ได้ขนมอีกแล้วนะคะทุกคน
ไหนขอดูข้างในดิ
เป็นกุ้งนะคะ
ขอดูข้างในเป็นยังไง
เปิดข้างในเลย แม่กินได้ไหมเนี่ยแม่แพ้กุ้งอ่ะ
แต่บนไม่แพ้กุ้ง
เป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวแม่แกะ
แกะเลย เอา อันนี้เหมือนนะ
มันเผ็ดลูก นี่ไง นี่เป็นแบบนี้นะคะทุกคนเป็นกุ้งนะคะหยิบมาอีกค่ะหมดหรือยังในกล่องหมดหรือยังหมดหรือยัง
ยัง
โอ้โห คุ้มไหมเนี่ยกล่องนี้คุ้มไหม 1,000 บาท ช็อกโกแลตเสร็จน้องอีกแล้วเสร็จน้องเป็นช็อกโกแลตนะคะทุกคน
นี่
จะวุ่นวายหน่อยนะคะคลิปนี้โอ้
มีอูล่งรสเผ็ดด้วย
มาล่าหม้อไฟโอ้โห กล่องนี้ได้หม้อไฟเยอะมากนะทุกคนอ่ะได้ถ้วยร้อนเยอะมากนะคะกล่องนี้นะ
ตอนที่แม่กินวันนั้นน่ะกินไม่ไหวหรอก
หมาล่าแม่ไม่ได้ว่าไม่ค่อยอร่อยอ่ะอูด้งอร่อยกว่าก๋วยจั๊บยวนอร่อยที่สุดให้ลูกหยิบ
ขอหยิบก่อนแป๊บ
หนูหยิบมา
เดี๋ยวนะน้ำหยิบแม่เนี่ยไม่หมดเอาหมดแล้ว
หมดแล้วแมสแมสคิตตี้ใช่ไหม แมสคิตตี้นะแม่ไม่ได้เพิ่งสั่งไปนะนี่ก็ได้อีก1 2 3 4ได้มา5ซอง5แพ็คอ่ะ
แต่ข้างใน แต่แม่คิดที่ข้างในเป็นสีอะไรอ่ะ
แพ็คละ10 ชิ้นนะคะ
ไอ้ตะเกียบ
ตะเกียบได้ตะเกียบมาด้วยนะคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วลูกหมดยังคะ
นี่ดูข้างใน
หมดแล้ว หมดแล้วทุกคนเปิดดูว่า
แกะตุ๊กตาให้หน่อย
ค่ะค่ะตุ๊กตาหนูเท่าไหร่อ่ะ ตุ๊กตาโดเรมอนหัวผลไม้150เดบินบอก150 นะคะ
นี่ คือโดเรมอนใส่หมวกเหรอเนี่ย
ใช่อ่ะอันนี้เป็นเครื่องดูดสิว เครื่องดูดสิว120นะคะ ตามบิลนะ
โอ้
ทิชชู่เปียก10แผ่นนะคะ10แผ่น10แพ็ค50บาท อันนี้กุ้
จะตาย
งนะคะรส spicy 20ซอง190บาทกุ้งนี้แพงอยู่เด้อขนมหมีนี่50บาทก็ไม่แพงนะได้หลายอันนะ50บาทนะคะได้หลายห่อได้หลายห่อ ชุดนอนซาตี95บาทนะคะตามบิลเขานะนี่ได้ใส่ทุกคนได้ใช้นะคะกล่อง
แต่ว่า
อเนกประสงค์นะคะ
แม่
glitter twist
แกะหน่อย
3ชิ้น150บาทนะทุกคน หม้อไฟก็ราคาอยู่ที่59บาทนะ
แกะ
เหลือแม่อยากรู้ราคาช็อกโกแลตนะช็อกโกแลต อยู่ที่90บาททุกคนเอามาแกะให้ มีเด็กพอดีเลยเด็กชอบเลยเด็กหยิบอันแรกเลย <laughs> ตุ๊กตาโดเรมอน ไหนไหนโชว์หน่อยนะ
เบนเลย
นะคะ นี่เขามีเป็นแบบ มาลิขสิทธิ์แท้นะคะทุกคน ทิชชู่เปียก10แผ่นค้าแบบนะคะ10แพ็ค50บาทก็คือแพ็คละ5บาทนะทุกคน ก็ราคาสมเหตุสมผลนะคะ
นี่ก็เป็นกล่องสุ่มนะคะ 1,000 บาทกล่องที่ 2 จากเพจพิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆว่าแม่เนตรคุ้มไหมสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ
ใครชอบคลิปนี้
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดส่องน้ำ channel ไว้ด้วยนะคะ
คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย